ครับพี่ๆมาพบกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องครับ วันนี้มาแกะกล่องพัสดุนะครับ เหลืออยู่สองกล่องนะครับนะใช้บริการของไปรษณีย์ไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับ <coughs> ขอให้แท้นะครับ พระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวนะครับ ท่านไหนจะฝากปล่อยนะครับ นะจะฝากปล่อยนะจะแบ่งปันให้ท่านอื่นได้เช่าบูชาต่อส่งมาได้เลยครับนะ add ไลน์กันได้เลยนะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า แปด แปด ครับ add ไลน์ส่งรูปเบื้องต้นมาก่อนนะ ผมก็จะสแกนพระของพี่ๆก่อนนะครับว่าแท้หรือไม่แท้ถ้าไม่แท้ผมก็ไม่อยากให้ส่งมาเสียเวลานะครับ ส่งมาไม่ต้องกลัวพระหายหรอกครับนะถึงผมแน่นอนครับไม่ใช้บริการของอะไรก็ตามจ่าหน้าซองให้ชัดเจนครับ นะเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรของผมแล้วก็ห่อหุ้มให้ดีๆแบบนี้ครับโอ้โห ชุดใหญ่ไฟกระพริบจ้ะ นะครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ ห่อนี้ครับ อ่าคู่แรกนี้เป็นพญาเต่าเรือนนะครับ รุ่นไตรมาสครับ นะกระไหลทองลงยาครับสวยๆเลยครับ นะหลวงปู่หลิวนะจัดสร้างและปลุกเสกในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดครับจมูกโด่งมากครับพี่ๆรุ่นไตรมาสบูรณะพระราชวังสนามจันทร์กระไหลทองลงยาตอกโค้ดนะด้านหลังชัดเจนครับสวยสมบูรณ์มากครับ นะฮะ สวยมากครับขนาดน่ารักนะครับนะคุณพี่สุภาพสตรีก็บูชาได้นะครับ นี่ครับเทียบกับเหรียญบาทก็ใกล้เคียงกันเลยเห็นไหมครับ นะฮะสวยสมบูรณ์มากนะครับ แล้วท่านจัดสร้างและปลุกเสกในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดจ้ะ นะรุ่นนี้องค์พระเทพมาเป็นประธานในการเททองหล่อหลอมชนวนมวลสารนะครับในปีสามแปดพิธีใหญ่มากครับ นะฮะราคาไม่แพงครับผมแบ่งให้ไม่ถึง สามพัน ครับนะใครพบเจอก็จัดไปนะครับ หนึ่งคู่นะครับ อ้าวต่อไปมีเจ้าสัวครับเจ้าสัวนะครับ โอ้โหบล็อกอะไรเนี่ย เดี๋ยวขอลงกล้องหน่อยนะครับผิวสวยมาก บล็อกจอขีดด้วยครับ บล็อกจอขีดครับนี่ครับจอจานมีขีดครับนะบล็อกจอขีดนิยมรัดนิ้วครบจมูกโด่งผิวแดงๆครับ นะฮะ รุ่นเจ้าสัวชื่อดีเป็นมงคลครับใครอยากเป็นเจ้าสัวฉันนะสิฉันนะสินะครับ <laughs> นะปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ต่อโค้ดคมๆครับพื้นผิวเหรียญนะครับตึงๆครับชัดเจน เลขสามสวยๆฮะหางไม่ขาดไม่กุดไม่งอไม่สั้นนะครับสวยมากครับรุ่นเจ้าสัวครับนะเคยมีราคาขึ้นไปสูงสุด เกือบ หกพัน เจ็ดพัน นะครับนะฮะบล็อกนิยมเนี่ยทะลุ หกพัน กว่าบาทไปนะครับนะฮะ แต่ถ้าใครพบเจอคลิปนี้ผมแบ่งให้ไม่ถึง สามพัน นะครับเจ้าสัวนะปีสามแปดบล็อกจอขีดนิยม โอ้โห พี่ๆดูองค์นี้ครับพร้อมเลี่ยมเงินด้วยครับนี่คือรูปหล่อหลวงปู่หลิวครับ นะฮะเข้มเลยครับจมูกโด่งผิวเข้มๆเลยครับ เขาเรียกว่ารุ่นนี้ว่ารุ่นห่มคุมร่มเย็นเป็นสุขครับนะ ท่านสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดครับดูครับแล้วก็ต่อโค้ด คมๆครับ สวยสมบูรณ์มากพี่ๆจ๋าพร้อมเลี่ยมเงินครับหน้าหนาครับ นะขนาดองค์พระนะเทียบกับเหรียญบาทเห็นไหมครับ นะเหรียญบาทยังมีขนาดอ้วนอ้วนกลมใหญ่กว่าเลยนะคุณพี่สุภาพสตรีก็บูชาได้นะครับนะคุณพี่สุภาพบุรุษก็บูชาได้รุ่นห่มคุมครับนะคอยปกป้องคุ้มภัยครับรุ่นนี้ครับบูชาเสริมโชคลาภบารมีนะครับได้ดีนักแลราคาไม่สูงด้วยครับพร้อมเลี่ยมเงินครับผมแบ่งให้นะครับไม่ถึง สามพัน นะครับพร้อมเลี่ยมกรอบเงินนะครับ นะพระเปล่าๆเนี่ยเคยปล่อยสูงสุดนะครับ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน นะครับวันนี้พร้อมเลี่ยมเงินให้ด้วยไม่ถึง สามพัน นะครับนะองค์นี้รุ่นห่มคุมครับอ่า ต่อไปนี่ครับ รุ่นพุทธซ้อนครับนะ รุ่นพุทธซ้อนเนื้อทองฝาบาทครับสวยมากพี่ๆจ๋า สวยมากครับ นะฮะนะฮะจมูกโด่งนิ้วครบสวยตอกโค้ดคมๆนะครับพระพุทธนะครับพระพุทธท่านเป็นตัวแทนของความปลอดภัยแคล้วคลาดนะครับนะฮะ พระไอ พระสังกัจจายท่านเป็นตัวแทนของความสุขนะครับ ความอุดมสมบูรณ์นะครับพญาเต่าเรือนนำพาไปค้าขายมีกำไรเห็นไหมครับพญาเต่าเรือนเหมือนคาบกำไรคาบเงินคาบทองเนี่ยครับรุ่นนี้ครับจัดสร้างและปลุกเสกนะหลวงปู่หลิวจัดสร้างและปลุกเสกในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าครับ เนื้อทองฝาบาทผมปล่อย เกือบเกือบเกือบถึง สี่พันห้าร้อย ห้าพัน นะเกือบ